大家好同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับอูหานเล่าชื่อกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าคะเฟยฉางหาวค่ะ แล้วนักเรียนพร้อมที่จะเรียนกับเหล่าชื่อหรือยังในวิชาภาษาจีนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราชื่อจะมาสอนเรื่องอะไร เราซื้ออยากให้นักเรียนทายก่อน อ่า จากรูปภาพนักเรียนคิดว่าเราซื้อจะมาสอนเรื่องอะไรคะในวันนี้ เก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราซื้อก็จะมาสอนในเรื่องของเหยียนเซ่อเหยียนเซ่อเหยียนเซ่อหรือสีสันนั่นเองค่ะเหยียนเซ่อนักเรียนเราออกเสียงตามเราซื้อสิคะเหยียนเซ่อเหยียนเซ่อเหยียนเซ่อ非常好ค่ะเหยียนเซ่อแปลว่า สีสัน非常好ค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าสีสันหรือสีในแต่ละสีเนี่ยในภาษาจีนเราจะพูดว่าอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลย อ่า มาที่สีแรก จากน้องกบ จากผักนักเรียนคิดว่าสีนี้คือสีอะไรเอ่ย อ่า สีเขียวเก่งมากค่ะ สีเขียวในภาษาจีนเราจะพูดว่า绿色绿色绿色ไหนนักเรียนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ非常好ค่ะ绿色แปลว่าสีเขียว เอ สีเขียวในภาษาจีนเราออกเสียงว่าอะไรคะ ออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ非常好ค่ะ ออกเสียงว่า绿色绿色แปลว่า สีเขียวนั่นเอง อ่า เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็คือปี่ชุนหรือลำดับขีดของตัวอักษรจีน อ่า นักเรียนก็สามารถดูได้ แล้วก็อย่าลืมคัดตามด้วยนะคะ คัดลงในกระดาษหรือสมุดก็ได้ เราฝึกคัดบ่อยๆนะคะ และนักเรียนจะสามารถจำตัวอักษรจีนได้อย่างง่ายๆเลยล่ะค่ะ ไปดูกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปนะคะ อ่า จากอันนี้เม็ดข้าวนะคะ แล้วก็น้องแมว มีสีอะไรเอ่ย นักเรียนลองบอกเราซื้อสิคะ อ่า เก่งมาก สีขาว สีขาวในภาษาจีนเราจะพูดว่า 白色白色白色ลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ เหินปังอา 白色แปลว่าสีขาว ไหนลองออกเสียงให้เราซื้อฟังอีกรอบสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ 白色นะคะ แปลว่าสีขาว สีขาวในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ 白色นะคะ แปลว่าสีขาว อันนี้ก็จะเป็นปีชุนเหมือนเดิมนะ สามารถดูและฝึกเขียนไปได้เลยนะคะ จะได้จำได้ง่ายๆ ไม่ยากเกินไป เราซื้อเชื่อว่ามันจะไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนหรอกนะคะ เพราะนักเรียนของเราซื้อนั้นเก่งมาก โอเค ไปที่สีต่อไปกันเลย อ่า ดูจากตุ๊กตาตัวนี้ค่ะ แบทมารุ รู้จักไหมเอ่ย โอเค แล้วตัวนี้ล่ะ รู้จักไหม ตัวนี้โด่งดังอยู่นะ อ่า เก่งมาก มีนักเรียนรู้จักนะคะ ตัวนี้ก็คือเขี้ยวกุดนั่นเอง โอเค ทั้งแบทมารุ ทั้งเขี้ยวกุดเขามีสีอะไรเอ่ย อ่า สีดำ สีดำในภาษาจีนเราจะพูดว่า เฮยเซ่อ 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 นักเรียนเราออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ เฮยเซ่อ แปลว่า สีดำ สีดำในภาษาจีนเราออกเสียงว่า เฮยเซ่อ เก่งมากค่ะ เฟยฉาง เฟยฉางห่าวค่ะ อันนี้ก็เป็นปีชุนหรือลำดับขีดของคำว่าเฮยเซ่อนะคะ นักเรียนก็ดูแล้วก็ฝึกเขียนไปด้วยนะคะ ไปที่สีต่อไปกันเลย อ่า ดูจากเสื้อ อ่า นักเรียนรู้จักสีนี้ไหมคะ อ่า สีฟ้า ขนมอันนี้นักเรียนคิดว่าเป็นขนมอะไร มีใครรู้จักไหมเอ่ย อ่า มีเพื่อนรู้จักนะ ขนมอันนี้ก็คือมาการองนั่นเอง ทั้งมาการองและก็เสื้อตัวนี้มีทั้งหมด เป็นสีฟ้า สีฟ้าในภาษาจีนเราจะพูดว่า หลานเซ่อ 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 นักเรียนเราออกเสียงให้เราซื้อฟังเลยค่ะ เหินห่าวอ่ะ หลานเซ่อนะคะ จะแปลว่าสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็ได้ ซึ่งในภาษาจีนเนี่ย สีแต่ละสีอ่ะก็จะมีโทนสีแตกต่างกันไป ก็อาจจะพูดแตกต่างกันไปบ้างนะคะ แต่หลานเซ่อก็แปลรวมๆก็จะได้เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็ได้ค่ะ อ่า หลานเซ่อแปลว่า อ่า เฟยฉางห่าว สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า เก่งมากค่ะ อันนี้ก็เป็นลำดับขีดหรือปีชุนของหลานเซ่อนะคะ นักเรียนก็ดูตามไปด้วย แล้วก็ลองเขียนไปด้วยนะคะ ไปที่สีต่อไปกันเลย มาที่สีต่อไปนะคะ อ่า มี มีหมวกหนึ่งใบ แล้วก็มีช้าง นักเรียนมองเห็นเป็นสีอะไรเอ่ย สีเทาค่ะ ถูกต้อง สีเทาในภาษาจีนเราจะพูดว่า ฮุยเซ่อ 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 นักเรียนเราออกเสียงให้เราซื้อฟังเลยค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ ฮุยเซอร์แปลว่า สีเทา อ่ะ ลองออกเสียงอีกรอบนึงค่ะ ฮุยเซอร์ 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 ฮุยเซอร์แปลว่า สีเทา เฟยฉางห่าวค่ะ สีเทาในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า เก่งมากค่ะ อันนี้ก็เป็นปี่ชุนหรือลำดับขีดของคำว่าฮุยเซอร์นะคะ นักเรียนก็ดูแล้วก็เขียนตามด้วยนะคะ จะได้จำได้ค่ะ มาที่สีต่อไปกันเลย อ่า คุณลุงซานต้าใส่เสื้อผ้าใส่หมวกสีอะไรเอ่ย อ่า สีแดง แตงโม เนื้อข้างในของแตงโมมีสี สีแดง สีแดงในภาษาจีนเราจะพูดว่า หงเซ่อ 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 อ่า นักเรียนลองพูดตามเราซื้อค่ะ หงเซ่อ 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 เฟยฉางห่าวค่ะ หงเซ่อแปลว่า สีแดง อ่า ลองพูดตามเราซื้ออีกรอบนึงค่ะ หงเซ่อ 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 เฟยฉางห่าวค่ะ ออกเสียงได้ดีมากเลยนะคะ หงเซ่อแปลว่า สีแดง สีแดงในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า หงเซ่อ เก่งมากค่ะ อันนี้ก็เป็นปี่ชุ่นของคำว่าหงเซ่อนะคะ อย่าลืมเขียนตาม อย่าลืมดูนะคะว่าเขียนอันไหนก่อนเป็นขีดแรกจะได้จำได้นะคะ ไปดูที่สีต่อไปกันเลย อ่า การ์ตูนตัวนี้คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักใช่ไหมเอ่ย อ่า ถูกต้อง ตัวนี้คือปิกาจูนั่นเอง ปิกาจูมีสี สีเหลือง ข้าวโพดก็จะมีสี สีเหลือง สีเหลืองในภาษาจีนเราจะพูดว่า หวงเซ่อ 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 อ่า นักเรียนเราออกเสียงตามเราซื้อค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ อีกรอบนึง หวงเซ่อ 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 เฟยฉางห่าวค่ะ หวงเซ่อแปลว่า สีเหลืองนั่นเอง สีเหลืองในภาษาจีนเราออกเสียงว่า เหินป้างงา หวงเซ่อค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นปี่ชุ่นเหมือนเดิมนะคะ ของคำว่าหวงเซ่อ นักเรียนอาจจะมองว่ายากนิดนึง แต่ว่าถ้าเรามองหรือดูลำดับขีดเนี่ย เราก็จะสามารถเขียนได้ตามขั้นตามตอนจะได้ไม่ยากเกินไปค่ะ เราซื้อเชื่อว่าไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ เราไปดูที่สีต่อไปกันเลย อ่า ใครรู้จักหมีตัวนี้บ้างเอ่ย อ่า ถูกต้อง หมีตัวนี้นะคะ มาจากเรื่อง We Bare Bears ตัวนี้ชื่อว่า กริซลี่นั่นเอง กริซลี่และกระเป๋าอันนี้ก็มีสีเดียวกันนะคะ ก็คือ เฟยฉางหาวค่ะ คือสีน้ำตาลนั่นเอง สีน้ำตาลในภาษาจีนเราจะพูดว่า จงเซ่อ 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 อ่านักเรียนเราออกเสียงให้เราซื้อฟังเลยค่ะ เฟยฉางหาวค่ะ จงเซ่อ แปลว่า สีน้ำตาลนั่นเอง อ่านักเรียนเราออกเสียงตามเราซื้อนะคะ จงเซ่อ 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 เฟยฉางหาวค่ะ จงเซ่อแปลว่า สีน้ำตาล แล้วสีน้ำตาลในภาษาจีนเราออกเสียงว่า เก่งมากค่ะ อันนี้ก็เป็นปีชุนเหมือนเดิมนะ อย่าลืมนะ ไปที่สีต่อไป สีนี้นะคะ อ่า นักเรียนรู้จักผักอันนี้ไหมเอ่ย อ่า มีเพื่อนบางคนรู้จัก อันนี้ก็เป็นมะเขือม่วงนะ ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นมะเขือม่วง ดังนั้น สีที่เราจะดูต่อไปคือสี สีม่วงนั่นเอง สีม่วงในภาษาจีนเราจะพูดว่า จื่อเซ่อ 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 จื่อเซ่อแปลว่า เฟยฉางห่าว จื่อเซ่อแปลว่าสีม่วง อ่า ลองออกเสียงให้เราซื้อฟังหน่อยสิคะ โอเค บางคนยังออกไม่ชัดนะคะ ออกว่า จื่อเซ่อ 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 อ่า พูดตามเราซื้อนะคะ จื่อเซ่อ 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 อ่า ดีขึ้นนะคะ เฟยฉางห่าวค่ะ จื่อเซ่อแปลว่า สีม่วง แล้วสีม่วงในภาษาจีนเราออกเสียงว่า อ่า เฟยฉางห่าวค่ะ อย่าลืมดูปีชุนหรือลำดับขีดด้วยนะคะ มาที่สีต่อไปกันเลยค่ะ อ่า อันนี้น่าจะเป็นสีสุดท้ายแล้วนะคะ อ่า นักเรียนรู้จักปลาตัวนี้ไหมเอ่ย อ่า เราเรียกกันว่าปลาการ์ตูน หรือจะมีเป็นหนังนะคะ เรื่องปลานีโม่นั่นเอง บางคนก็รู้จัก บางคนก็ไม่รู้ไม่รู้จักนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ปลาการ์ตูนเนี่ยมีลำตัวสีอะไรคะ อ่า สีขาวกับสีส้ม แล้วส้มล่ะ มีเปลือกสีอะไร สีส้ม คำศัพท์ต่อไปที่เราจะเรียนนะคะ คือคำว่า เฉิงเซ่อ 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 เฉิงเซ่อแปลว่า สีส้ม อ่า เก่งมากค่ะ เฉิงเซ่อ นักเรียนเราออกเสียงตามเราซื้อนะคะ เฉิงเซ่อ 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 เฟยฉางห่าวค่ะ เฉิงเซ่อแปลว่า สีส้ม สีส้มในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า เฟยฉางห่าวค่ะ อ่า เฉิงเซ่อก็อาจจะมองยากนิดนึงนะ แต่ถ้าเราดูตามลำดับขีดก็จะไม่ยากเกินไปค่ะ โอเค หลังจากที่เราได้เรียนคำศัพท์มาทั้งหมด สิบ สี สิบ คำแล้วนะคะ เราซื้อก็จะมาเลี่ยนสี เลี่ยนสีหรือว่าทบทวนถูกต้องค่ะ อ่า เรามาทบทวนกันดีกว่า เราซื้ออยากจะรู้ว่านักเรียนน่ะตั้งใจเรียนหรือเปล่า อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ สีแรกนะคะ เราซื้ออยากจะรู้ว่าใบไม้เขียวๆเนี่ยในภาษาจีนเนี่ย สีเขียวเนี่ยเขาพูดกันว่ายังไงเอ่ย อะไรนะคะ อ่า เก่งมากค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ สีเขียวในภาษาจีนเขาพูดว่า ลี่เซ่อ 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 นักเรียนลองพูดสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ อ่า แล้วลำต้นล่ะคะ ลำต้นมีสีน้ำตาล สีน้ำตาลในภาษาจีนพูดว่า เหินป้างงา สีน้ำตาลในภาษาจีนเราพูดว่า จงเซ่อ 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 ลองพูดสิคะ เก่งมากค่ะ อ่า แล้วสีดำล่ะคะ สีดำ น้องอีกาตัวนี้สีดำในภาษาจีนเราจะพูดว่า เฟยฉางห่าวค่ะ เราจะพูดว่า เฮยเซ่อ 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 อ่า เก่งมากค่ะ น้องแมวล่ะคะ น้องแมวมีสีอะไรเอ่ย สีขาว สีขาวในภาษาจีนเราจะพูดว่า อ่า เก่งมาก ในภาษาจีนเราจะพูดว่า ป๋ายเซ่อ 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 อ่า ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูน้องส้มกัน น้องส้มในภาษาจีนเราจะพูดว่า อ่า เก่งมากค่ะ เราจะพูดว่า เฉิงเซ่อ เฉิงเซ่อ สีส้มนะคะ ข้าวโพดล่ะคะ ข้าวโพดมีสีอะไร สีเหลืองในภาษาจีนเราจะพูดว่า อ่า เก่งมาก เราจะพูดว่า หวงเซ่อ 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 อ่า แล้วน้องมะเขือม่วงล่ะคะ เราจะพูดว่าอะไรเอ่ย สีม่วง เก่งมากค่ะ เราจะพูดว่า จื่อเซ่อ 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 อืม เก่งมาก แล้วท้องฟ้านี่ล่ะคะ เราจะพูดว่าอะไรเอ่ย สีฟ้าเราจะพูดว่า เฟยฉางห่าวค่ะ สีฟ้าเราจะพูดว่า หลานเซ่อ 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 เราออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ และน้องช้างนี่ล่ะคะ เราจะพูดว่า ว่าอะไรเอ่ย อ่า ผิดตัวแล้ว เราซื้อพระอาทิตย์ดีกว่า เรามาที่พระอาทิตย์กัน ดวงอาทิตย์ เราเรียกว่าดวงอาทิตย์นะ ดวงอาทิตย์เราจะพูดว่า หงเซ่อ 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 หงเซ่อสี สีแดง อ่ะ มาถึงน้องช้างจริงๆแล้ว น้องช้าง น้องช้างมีสี สีเทา สีเทาเราจะพูดว่า ฮุยเซ่อ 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 โอเค ได้ทบทวนกันไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กลับไปทบทวนที่บ้านอีกรอบนึงด้วยนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์ต่างๆเกี่ยวกับสีแล้วนะคะ และได้ทบทวนกันแล้วนั้น จั่วเย่ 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 หรือว่าการบ้านที่เราชื้อจะให้นักเรียนไปทำในวันนี้นะคะ เราซื้อเข้าใจนะคะว่านักเรียนเนี่ยมีการบ้านเยอะมาก ดังนั้นเราซื้อจึงลดการบ้านให้นักเรียนน้อยลงค่ะ ดีใจไหมเอ่ย โอเค ในหนึ่งใบของเราซื้อนะคะ ด้านบนก็จะเป็นใบความรู้เรื่องที่เราซื้อสอนไป ในวันนี้ก็เป็นเรื่องสีนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนคนไหนยังจำไม่ได้หรือยังออกเสียงไม่ถูกก็สามารถไปดูในใบความรู้ หรือว่ามีข้อสงสัยก็สามารถถามเราชื้อได้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดหรือการบ้านที่เราซื้อจะให้นักเรียนทำ คำชี้แจงเนี่ยเราซื้อบอกว่าให้นักเรียนระบายสีรูปภาพให้ถูกต้องตามคำศัพท์ที่เราซื้อกำหนดให้ อ่ะ ถ้านักเรียนคนไหนงงนะคะ เราซื้อมีตัวอย่างการบ้านให้ด้วย งั้นเราไปดูกันเลย ตัวอย่างการบ้านนะคะ เราซื้อมีคำชี้แจงมาให้ งั้นเรามาอ่านคำชี้แจงไปพร้อมๆกันนะคะ จะได้เข้าใจตรงกันค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนระบายสีรูปภาพ ให้ถูกต้องตามคำศัพท์ที่กำหนดให้ อ่า เก่งมากนะคะ ในวันนี้นะคะก็จะมีการบ้านแค่หกข้อเท่านั้นเองที่เราซื้อบอก อ่า เช่น ข้อแรกนะคะ ก็จะเป็นรูปแอปเปิลใช่ไหมเอ่ย แล้วคำศัพท์ที่เราซื้อกำหนดมาให้ก็คือคำว่า หงเซ่อ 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 แปลว่าสีอะไรคะนักเรียน อ่า เฟยฉางห่าวค่ะ รูปแรกนะคะ เราซื้อก็ระบายสีแดงลงในแอปเปิล เพราะเราซื้อกำหนดหงเซ่อมาให้นั่นเอง อ่า อันนี้ก็ระบายนะคะ ระบายให้สวยๆนะคะ อย่าให้ออกนอกรูปนะคะ อ่า อันนี้ก็คือการบ้านของเราซื้อง่ายไหมคะ โอเค ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถถามเราซื้อได้นะคะ การบ้านของเราซื้อก็มีแค่นี้แหละค่ะ คือให้ระบายสีรูปภาพตามสีที่เราซื้อกำหนดด้านล่าง นี่นะคะ ก็จะมีหกรูปแค่นั้นเอง โอเค สำหรับวันนี้เราซื้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไร ก็สามารถถามเราซื้อได้ค่ะ อ้อ เราซื้อลืมบอกนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยเราซื้อได้ปริ้นใบงานไปให้แล้ว นักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะต้องไปปริ้นเอง หรือว่าจะต้องมานั่งคัดลอกลงสมุดลงกระดาษ เราซื้อปริ้นไปให้แล้วนะคะ สำหรับนี้เราซื้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ